สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราน่ะนั่งชิงช้าอยู่ตรงนี้ไง น้องเล้งลี่มาอีกแล้วหรอคะเนี่ยพ่อแม่ไม่ว่างดูแลเหรอเนี่ยมาตลอดเลยนะเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าน้องรัก วันนี้เรามีบ้านหลังใหม่ด้วยนะ ดูด
รออิยากไปจัง
นี่ โอ้มันก็ดูน่าสนใจ ดูตรงนี้
ฮะ
นี่ แต่ว่านี่เป็นบ้านคนอื่นนะ บ้านอันนี้กำลังฮิตอยู่ เดี๋ยวเราสร้างกันตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาไปสร้างแบบใกล้ๆทะเลเปล่าวะดีไหมเนี่ย เอาตรงแถวๆนั้นแหละ เอ้ย มาแล้ว โอ้ สวัสดีคุณแลมโบกินี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วก็แหละ นี่ บ้าน block house บ้าน ราคา 2,000 เหรียญ ซึ่งเรามี 3,000 กว่าแน่ นี่ได้แล้วบ้านของเรา
โอ้โฮ
ดีจ้า เดี๋ยวทักไปหาเพื่อนก่อนนะ โอเค นี่ก็เป็นบ้านของเรา เอ้ย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องน้ำของเรานะ ห้องน้ำที่รวมกับห้องนอน
นึกว่าจะให้นอนกับห้องน้ำ เอ๊ะ
<laughs> นอนกับห้องน้ำ
นอนในห้อง นอนให้ห้องน้ำเลยเหรอ เหม็นแย่เลยอ่ะ
เหม็นหนอ
ใช่
นี่เก้าอี้เป็นบล็อก บ้านเป็นบล็อกเห็นไหมดูดิ
โอ้ ทำมาจากไม้เหรอ
น่ารักอะ ทำมาจากบล็อกกับบล็อกในเกม Minecraft เคยเล่นหรือเปล่า
อ๋อ เหรอ ยังไม่เคยเลยอ่ะ
น่าจะ จะเคยได้ยังไงเนาะก็ยังเด็กอยู่นี่มีของเล่นด้วยนะ
เอาจะเอา
กดหยิบได้เลย
จริงเหรอฮะเอาวันนี้ดีกว่า
เอาไหนดี อู้ดาบเรนโบว์พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ดาบเรนโบว์ชอบมากเลย
ชิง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 
ฮ่าฮ่า
กลัวไหมเนี่ย
ชอบอ่ะ อะ
<laughs> เฮ้ย
พี่พาไปดูห้องอื่นอีกสิ
เดี๋ยวนะ ดูดิมี pickaxe diamond ด้วยอะ
อืม
เท่เนาะเอาไว้ขุดหิน แต่จะขุดบ้านไม่ได้เดี๋ยวบ้านพัง <laughs> ของเล่น เอ้ยดูดินี่มีห้องน้ำเราด้วยนะ อยู่ละแบบ
อืม
สามารถดูเด็ก2คนได้ดูดิ
อือหือ
อุ๊ย <gasps> น้องน่ารักมากเลยนะเนี่ย โอ้ย จริงใจอยู่ไหน อยู่บ้าน โอ้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันจะตอบไง
บ้านส่วนตัว
ยังไงก็หาไม่เจอหรอกบ้านบล็อกมันเยอะ
พี่ถ่ายรูปหน้าปกหน่อยสิ
ถ่ายรูปหน้าปกเหรอ
ใช่
นี่เรา เฮ้ย นี่เราเอาดาบทิ่มหัวพี่เลยเหรอ
<laughs>
เอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ต้องถือ pickaxe กัน
ไปตรงระเบียงหน่อยสิ
ได้โอ้โห
ตรงระเบียงสวยๆอ่ะ
นี่มีวิวทะเลด้วยนะ
เออแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ่ายรูปอย่างเงี้ย มีหมา
อุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายล่วง
อุ้ยพี่จะตกแล้วอ่ะ
พี่เกือบตก <laughs> น้อง
อ๋อ
โอเค ได้อยู่ น้องหันหน้ามาทางนี้หน่อย
อ๋อโอเคค่ะ
จึ๊บ
ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ
<laughs> ไม่เป็นไรเอ้ยดูดิวิวทะเลได้เห็นปะเห็นทะเลปะเห็นทะเล
อืม
เอ้ยดีจังเลย
ดีอะ ป้าเข้าไป survey ต่อเถอะ
เนี่ยอันนี้ก็เอาง่ายๆคือเป็นห้องนอนอุ้ยทำไม
พี่เจ็บหัวไหมอะโดนทะละแทงทะลุเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เอา pickaxe อ่อนออกก่อนนะแม่เนี่ยเดี๋ยวที่รู้คือน้องหิวนมน้องหน้าแบบนั้นอะ พี่ลืม ว่าพี่มีนม พี่ชงได้ทุกรอบ เอ๊ะไป
พี่แล้ว
นั่งไหมนั่งปะ
มันมีห้องอยู่แค่นี้เองเหรอ
นี่ลองนั่งดูดิ นั่งได้ปะเนี่ยตัวเองตัวเตี้ยเกินเหรอเองตัวเตี้ยเหรอ น้องเล้งลี่ตัวเตี้ยเหรอ
ปุ่มอะไรอะ
อันนี้มันประตูไงแต่ว่าพี่จะเอาของอันนี้ออกยังไง <laughs> ของที่ถือ <laughs> เข็นรถเข็น เดี๋ยวนะ คือบอกเลยว่า
เอาคืนยังไงอะ
พี่อยากเอา pickaxe ออกอะ <laughs> แต่พี่เอาออกไม่ได้ <laughs> ดูดิบ้านสวยเหมือนกันเนาะว่าปะ เราไปเล่นกันข้างนอกดีกว่าไหม
อืม เหมือนมีคนทักมาหาพี่ใจอ่ะ
เอานี่ไงเอาออกกด drop กด drop กด drop drop toy ปะออกได้แหละ
อืม ปะ เหมือนมีคนมาหาพี่อ่ะ
ปิด หรอ
ใช่ไปหาเพื่อนไหมอ่ะ
ได้นะ ไปกันดีกว่าเรา อึ๊บปะ
สนามเด็กเล่นเหรอ
ใช่จะเล่นไหมล่ะเรา
ก็ดีนะ
หรอแต่ว่าเราไป ตรวจเช็คกันก่อนดีกว่าไหม check up ร่างกายอะ
เอาเหรอ
ถึงเวลาเช็คร่างกายประจำวันแล้วจ้า ในเล้งลี่ บ้านไมค์คราฟของเราก็น่ารักดีเหมือนกันเนาะ เวลาน้องไม่สบายอะไรพี่ก็ดูแลน้องในบ้านนั่นแหละนะ เรามีบ้านส่วนตัวแล้วดีไหมไม่ต้องมีใครมาอุ้ย <laughs> ตกใจ
ใครหรอพี่
อ๋อ เป็นเพื่อนของพี่เองแหละนะ
อ่าฮะ
เจอแล้วโอ้ ไป ตามมาตามมา นี่ จะพาไปเรียนหนังสือไปปลูกดอกไม้เหมือนเดิม
ฮะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย น้องนะต้องพูดไม่ชัดดิทำไมต้องพูดชัดอย่างนี้
อ้าวเหรอ
สวัสดี อย่างนี้ดิ โอ้ย
เออเอยรู้สึกไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้า เป็นอะไรงั้นหรอ
อื ม
เอ๊ะ
อืม
เฮ้ย
อื
เอ้า
ม อ่าไม่ชอบเรียนหนังสือ เออจะไปเล่นน่ะ
<laughs> หรอ เรากลับไปที่บ้านกันดีกว่าไหม
อืม
นี่เดี๋ยว teleport ไปบ้านแป๊บนึง นี่
อืม
ตัวเองรู้หรือเปล่าว่าตัวเองอะเราอะผ้าอ้อมเปียก
เอาเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
<laughs> ปล่อยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลย <laughs> มือเปื้อนฉี่หมดแล้วเนี่ย
ว้าย
<laughs> น่าเกลียด เอ้ย
พี่ไม่เซ็นเซอร์ให้หนูเลยอะ อายเขาอายท่านผู้ชมอ่ะ
<laughs> ไอ <laughs> ไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอก โอ้ย
โอ้ยอายเขาอ่ะ
ขี่ไดโนเสาร์ไป ปะ
อยากเล่นน่ะ
อยากเล่นเหรอ
ใช่ปล่อยหนูลงเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาก่อน ปะปล่อยไปลงลงอ่ะลงล่งลง
เย ฮ่าฮ่า
ขานก็ช้าเป็นเต่าอีกแล้ว
ฮ่า ฮ่า ทำไมนั่งไม่ได้อ่ะ
มันต้องมานั่งอันนี้ปะ นี่ปะ
อยากหมุนฮะ สนุกจังเลย
<laughs> สนุกกว่านี้มึนหัว
ทำไมฉันหิวนมหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
น้องหิวข้าวนี่
หืม
เนี่ยพี่ดูจากน้ำลายแล้วอะ น้องหิวข้าวเราไปกินกันก่อนนะ
หิวเหมือนกันน่ะ
ไปกินที่บ้านเลยปะ เราอุตส่าห์สร้างบ้านมาเนาะก็ต้องใช้แบบบ้านของเราให้คุ้มเลยนะโหยคือแบบบ้านดูกระจกดิ กระจกเป็นเหลี่ยมๆบล็อกๆเดี๋ยวนะ
อืม
เนี่ยป้อนอาหารก่อน เอ้าอยู่นมด้วยเหรอเนี่ย ค่ะพี่ก็เป็น take care of the day เหมือนเดิมนะดูแลน้องทั้งวันไม่ต้องชงนมอีกแล้ว <laughs> ทำไมโฆษณาบ่อยจัง
อืมฮึ
<laughs> ดูการ์ตูนไหมเล่า ดูการ์ตูนอะไรกันไหม
ยังเล่นของเล่นไม่เต็มอิ่มเลยอ่ะ
เอาหรอ
อืมอยากไปเล่นอีกอ่ะ
ดูการ์ตูนไหม
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ไม่เอาหรอ โอเค
อืม
ป่ะ
อยากออกไปเล่นสวนสนุกอ่ะ
มันไม่มีสวนสนุกที่นี่หรอก
อืม
โอเคไหม
มีสไลเดอร์ไหมอ่ะ
สไลเดอร์
อือหื
น่าจะมีนะ
หนูชอบเป็นสีสีอ่ะสวยดีอ่ะ
นี่ไง ก็มาเล่นกันตรงนี้ได้
มีสไลเดอ ร์ไหมอ่ะอยากได้สไลเดอร์อ่ะ
นี่ชยาเยอร์ไงชยาเยอร์
เอาแบบหมุนเกลียวๆเลยนะ
โอ้ยมันไม่มีหรอกเนาะ
นี่อันตรงนะอันฝั่งเนี้ยมันมีเหมือนกันนะพี่ลองเดินไปดูหน่อยสิ
มันมีเหรอหรือว่ามันจะรื้อออกไปแล้วอะ
มี
ที่ทะเลเหรอ
ไม่ใช่อันเมื่อกี้อ่ะเข้าไปเมื่อกี้อ่ะเนี่ยฝั่งเนี้ย
ไหนหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยเกลียวๆอ่ะ
อ๋อเกียวเกียวเนี่ยหรอ
ใช่ใช่อยากเล่นอ่ะลงได้ไหมอ่ะ
น้องคะ น้องคาลงไปเองนะถ้าน้องเจ็บพี่ไม่ช่วยนะเนาะ
หืม ทำไมอ่ะอ๋อ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บว่า
<laughs> หน้าคว่ำ
เจ็บหัว ลุกไม่ขึ้นด้วยอ่ะ
นี่
โอ๊ย
คือละอุ้ยหน้าบึ้งเลยเหรอเนี่ย
โอ๊ย หน้าเยินเลยอ่ะ
หน้ายน เรากลับบ้านกันดีกว่านะไม่ลองไม่ลองไม่ลองโอเคนะ
อืม
ปะเรากลับบ้านกันดีกว่า
อืม
บ้านของเราเข้ามาแล้วมาเลย เดี๋ยว ประตูบ้านตัวเองอยู่ไหนหาประตูบ้านตัวเองไม่เจออ๋อ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ แป๊บนึงจึ๊บ นี่ เราไป อาบน้ำกันดีกว่านะ ไป
ได้
อาบน้ำ
อาบน้ำจะได้สะอาดสะอาดเมื่อกี้
ต้องไปข้างบน
หน้าคว่ำไปอ่ะ
เมื่อกี้หน้าความก็เลยไม่สะอาดใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวจะขี่หลังทำไม
อาบน้ำอ่ะ
น้องยังไม่สะอาดนี่
พี่เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ
<laughs> น้องมีการก้มหัวปิดเหรอ
เดี๋ยว โป๊อ่ะ
<laughs> มีเดี๋ยวโป๊ได้เหรอเนี่ย เด็กน้อยก็รู้จักอายแฮะ <laughs> เราไปเล่นทะเลดีกว่า ไปเล่นทะเลไหมทะเยรู้จักทะเลปะ
ไปขี่
ทะเยปะ อุ๊ยปิดก่อนเดี๋ยวมีคนเข้ามาเอ้ย
โอ้
เอ้ย <laughs> เฮ้ยประตูนี่
ยโอ้ย โอ้ ยโอ้ยช่วยด้วย อ้ายช่วยด้วย
<laughs> มันก็จะไม่รอดเลยเนี่ย
โอ้ ย หายใจไม่ออกแล้วเมื่อกี้
<laughs> พี่นี่แหละหนักยิ่งกว่าพี่วิกฤตเลยนะ เดินหน้าขำไม่กัน
พี่ขี่รถสนุกจังเลย
จ้า จ้า ออกแล้วอุ๊บ มีบีชบอลมีลูกบอลด้วยนะ เล่นไหมดูดิสร้างปราสาททรายได้ด้วยเห็นแล้ว พลอยมี sand bucket ด้วยอ่ะ โอ๊ยเอ๊ะเอ๊ะ ทำไมน้องหน้าหลับแบบนั้นล่ะ
หืม
น้องง่วงนอนแล้วแน่เลยนะ
ก็ง่วงนิดนึงแหละ
ยังไม่ทันเล่นเลยแล้วจะพาไปนอนอีกแล้วเหรอเนี่ย
กระโดดน้ำได้ไหม อ่ะ
น้องระวัง
นั่งบ้างอ่ะมันจะตกไหมอ่ะ
น้องก็ลองดูละกันน้องก็ลองดูเองเลยนะคะ
อ้าวทำไมตางหลับอ่ะ
ก็น้องง่วงแล้วไงเนี่ยน้องก็เลยก็
เฮ้ย อ้าว อ้าวช่วยด้วยเดี๋ยวตกน้ำจมน้ำแย่อ่ะ พี่อ่ะแกล้งหนูอ่ะ
เก่งหนูอ่ะ
พี่อยากไปตรงหอยอ่ะ
หรอ
อยากเป็นนางเงือกอ่ะ
ไหน
นางเงือกตรงหอยนั้นน่ะ
หอยเนี่ยอ๋อได้ มาเร็ว ขึ้นมากับพี่อุ๊ยน้ำเตี้ยนิดเดียวหิวนมแล้วป้อน นี่มีกระทาเชลมูล
โอ้เอา
แป๊บนึงนะป้อนนมก่อน <laughs> นมมาย่อยปะ
นมมันก็จืดจืด
จืดจืดอีกแล้ว น้องก็จืดนั่นแหละน้อง
เอ๊ะ
กดหยิบได้เลยจ้ะ
น่ารักไหม อ้าวทำไมฉันหลับอ่ะ
เอาน้อง
ฮะ ทำไมหลับอ่ะ
ก็น้องง่วงแล้วไง
เอ๊ะ
เอ้ยน่ารัก พี่หยิบบ้างได้ว้ายเฮ้ย
อะไรเนี่ย
พี่หยิบได้ด้วยอ่ะ
ทำไมพอยิ้มแล้วก็หลับอีกแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ให้พี่สาดน้ำใส่น้องไหมนี่ไหน
หนูหลับได้ไหมตรงเนี้ยมันหลับในตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ
น้องหลับไม่ได้ต้อง ไปหลับที่เตียง <laughs> เดี๋ยว
สบายจังเลย
หน้าดูแบบนี้ฉี่จะลาดแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
<laughs> พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ในน้ำ <laughs> โอ๊ย
ฉี่ในทะเลก็ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ดีต่อธรรมชาติ
หรอ
<laughs> เดี๋ยว โอ้
น่าจะไม่ทันแล้วแหละพี่
เอ้ย <laughs> เดี๋ยว
ฉี่ใส่หัวพี่ไปแล้วละกัน เนาะ ดีไหม
นี่ วางไว้เลยไม่ต้องมาฉี่ใส่หัวพี่
อ่า สบายแล้ว อ่า
โอ้ยน่าหลับอยู่เลย ปะบ้านอยู่ใกล้นิดเดียว
เฮ้ย
อะไร อะไรคุณน้อง
ไม่มีอะไร
<laughs> แล้วน้องตะเลียทำไมเนี่ย
พาหนูไปนอนถึงง่วงแล้วอ่ะ
นอนนี้เนาะนอนห้องน้ำ
เอ้า พี่อ่ะ
ห้องนี้มันใกล้ห้องน้ำไงเดี๋ยว เราจะมาเล่นสนามเด็กเล่นกันอีกไหม
ก็ได้นะ
เออเนี่ยบ้านก็น่ารักดีเนาะก็แบบชอบอ่ะบ้านน่ารัก บ้านตาลักอุ้ยตาย มีเด็กไม่สบาย พี่ทรยศอีกแล้ว
พี่ยา
ยังอุ้มไม่ได้
อ้าวพี่ยา
เฮ้ยงอนอีกแล้ว เด็กคนนี้เขาเป็นสองอย่างเขานิดเดียวเขานิดเดียวเขานิดเดียวนี่นี่นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องกันด้วยนี่ก็ว่ากำลังเป็นเด็กวัยเดียวกันเห็นไหม นี่น้องเขาร้องไห้แล้ว
พี่ยา หนูจะไปเล่นน่ะ
พี่ทรยศ
หนูจะไปเล่นน่ะ
นี่หน่อยนะ
เร็วเร็ว
ปะ ไปแล้ว ปะ ขี่ไดโนเสาร์กันไปปะ มันขี่ได้ไหมอะ
เล่นชิงช้าดีกว่า
เดี๋ยว
ใช่
จะเล่นชิงช้าเหรอ น้องไปนั่งได้หรือเปล่าอ่ะ เออนี่ไงนั่งได้เดี๋ยวพี่นั่งด้วยได้ไหม
เย้
พี่นั่งด้วยไม่ได้อันนี้มันชิงช้าเด็ก
สนุกจังเลย
น่าอยากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชน <laughs> ชนไหล่พี่ <laughs> โอ้ยหิวข้าวอีกแล้วเราทำไมตัวเองหิวง่ายจัง
ว้า
<laughs> ทำไมเราเป็นอะไรง่ายจังเลยเนี่ยฮะ
ว้าว
ทำไมเราไม่สบายง่ายจัง
พี่เก่งอ่ะ
น้องคานเข้าไปก่อนเลยน้องคานเข้าไปด้านในก่อนเลยมันมี
โอ้ย
<laughs> รูเด็กไงเลย
ขึ้นไม่ได้ อ่ะ
<laughs> สงสัยตัวจะใหญ่เกิน <laughs> มันก็เลยติดรู <laughs> แล้วรูนี้มันจะทำไว้ทำไมกันเนี่ย อันนี้ อ่ะ อันนี้เอาป้อนข้าวไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องหิวนมด้วยเหรอ น้ำลายย้อยแล้วเนี่ย โอ้ย น้องก็ เฮ้ๆน้องแล้วก็
นี่นมตั้งแต่วันไหนแล้วเนี่ยรู้สึกมันเปรี้ยวๆอ่ะ
เช้านี้เองนะน้อง
โอ้เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าน้องเขาก็หิวข้าวเดี๋ยวนะ เราป้อนข้าวน้องเขาด้วยเหมือนกัน ป่ะน้องกินข้าวน้องกินข้าว โอ้ยน้องน้ำลายย้อย ต้องพาน้องไปหา แม่ที่แท้จริงแล้วแหละเราคงเป็นแม่ที่แท้จริงเขาไม่ได้ เพราะว่าเราดูแลน้องเลงลี่โอ้ย
โอ้ย
นิดหน่อยนะ
อี
อีกแล้วนิดหน่อยนะ
อีกแล้ว
หยิบของเล่นเร็ว นี่แน่นี่แน่ น้องเล้งลี่ต้องโดน เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
นะ
<laughs> เด็กดื้อต้องโดนทำโทษใช่ไหมคะ
ไม่นะ
<laughs> นอนเลย นอนเลยไป ปล่อยลงเตียง
ทำไมอ่ะ ทำไมหนูขึ้นเตียงไม่ได้
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ
<laughs> มาเต้นกันเร็ว
กระโดดกระโดดไหมอ่ะ
พี่กระโดดไว้น้องกระโดดไม่ได้น้องยังเด็กเกิน
อืม
น้องเต้นได้ไหมเนี่ย
นี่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 
เฮ้ยน้องเต้นได้
นี่
พี่น้องเต้นน้องเต้น
ลา ลาลาลา
เอาล่ะสำหรับวันนี้เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบายบาย นี่ น้องเดี๋ยว มาบอกลาท่านผู้ชมกันดีกว่า น้องหยุดเต้นก่อนอันดับแรก
ไม่ได้ อ่ะ บายบาย
บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะ จุ๊บจุ๊บ